สวัสดีครับที่นี่บ้านนอกไบเกอร์นะครับ คลิปของเราในวันนี้นะครับ ผมเลือก ทำคลิปเกี่ยวกับ ที่น้องๆเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับคอมเมนต์ถามผม แล้วก็บางครั้งก็ถามเข้าไปในเพจนะครับแชท ที่ผมตอบไม่ไหวก็เลยต้องมาทำคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับ รถสพมนั่นเองนะครับ ก็หลายคนมีข้อสงสัยกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อมาแล้ว ขี่ได้ไหม โดนจับปรับเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ถือโอกาส บอกรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับจากประสบการณ์แล้วก็ข้อมูลที่ผม มีอยู่นะครับเกี่ยวกับรถสพม นะครับต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะ ผมไม่ได้ จงใจที่จะ พูดถึงรถสพมในด้านลบนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีคน ขับมีคนใช้อยู่ พอสมควรนะครับ แต่ผมจะมาตอบ คอมเมนต์นะครับที่หลายๆคนถาม เป็น ยอดนิยมเลยแล้วกัน ที่ถามกันว่า โดนจับเนี่ย แล้วยังไงนะครับเจออะไรบ้าง เจอจับโดนยึดอะไรไหมอะไรเงี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวเราวันนี้เริ่มเลยวันนี้เรา เราก็จะมี อีกคนหนึ่งนะครับมาช่วยผมนะครับนั่นคือพี่ออดบ้านนอกไบเกอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่ม กันที่ รถสพมเนี่ยมันมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราย้อน ย้อนกลับไปตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไว้แล้วคลิปหนึ่งนะครับตอนนั้น แต่นี้เราจะแยกย่อยออกมานะครับอ่ะเริ่มต้นที่รถสพมเนี่ย มันคือ รถอะไรยังไงนะครับ
สพมก็คือสรรพสามิตนะครับ
สรรพสามิตตอน
สรรพสามิตรถที่เป็นรถสรรพสามิตก็คือรถที่เสียภาษีเป็นคันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
อ่าเป็นคันรถที่ รถที่เป็นรถอินวอยล้วนๆก็จะเป็นรถที่เอามาประกอบนะครับ
เริ่มเริ่มต้นนี่ เป็นอินวอยก่อน
เริ่มต้นเป็นเป็นอินวอยก่อนครับ
ครับแล้วผมถามหน่อยว่าอินวอยเนี่ย มันเสียภาษีไหม
เสียภาษีเป็นอะไรครับ
เป็นอะไรเป็นชิ้นๆของมันเนาะมีใบมีใบมีอะไร
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับก็จะมีใบจำแนกมีอะไรครับเป็นใบจาก
จำแนกอ่า ครับ
ให้รู้ที่มาที่ไปนะครับคนเข้ายังไงมาจากตู้ไหนบริษัทไหนรับเข้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นโครงอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับ
ใช่ก็จะมีผ่านกรมศุลกากรบางคนจะเข้าใจมันจะมีใบเสร็จใบหนึ่งนะครับแนบมาว่าเสียภาษีศุลกากรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันตัวนี้บางคนเข้าใจว่าเป็นสรรพสามิตนะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับศุลกากรต่างหากนะครับสรรพสามิตก็ต่างหากนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ โอเค ทีนี้พอเอาอินวอยพวกนั้นทั้งหมดมาประกอบรวมกัน ก็เป็นคัน
เป็นคันครับ
เป็นคันครับทีนี้ก็ยังไงต่อ
จำเป็นจะต้องเสียภาษี
ยื่น
อ่ายื่นเสียภาษี
ยื่นเสียภาษีสรรพสามิต
ครับเพื่อเสียภาษีเป็นรถจักรยานยนต์
อ่ะ
หลังจากคุณอ่าเสียภาษีสรรพสามิตได้ไปเสร็จถูกต้องเรียบร้อยทุกอย่างแล้วสรรพสามิตเขาจะออกใบรับรองให้ ครับใบหนึ่งแล้วก็เป็นใบเสร็จแล้วก็หลักฐานนะครับ
ครับ
อ่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาชุดนั้นแหละไปเพื่อเขาเรียกว่าชุดจดทะเบียน
อ่าอ่า อ่าอ๋อเดี๋ยวนี้มันจดไม่ได้แล้วเนาะ
อ่า เดี๋ยวนี้เขาไม่ไม่ให้จดครับ
ยกเลิกแล้ว
อ่าไม่ให้จด
ก็พูดง่ายๆนะครับว่า อ่าประกอบเป็นหนึ่งคันเนี่ย ถ้าไม่ไม่จดก็คือเป็นรถอินวอยนั่นเองนะครับก็คือขี่ได้เหมือนกันแต่เป็นรถอินวอยแต่ถ้าทีนี้พอ พอประกอบจากชิ้นส่วนอินวอยเป็นรถหนึ่งคันแล้วต้องยื่นเพื่อเสียภาษีเป็นรถที่ขี่ได้ก็คือรถสรรพสามิต
ครับ
แต่
ขับได้เฉพาะในพื้นที่นะครับในพื้นที่ส่วนบุคคลและในสนามแข่งนะครับ
ครับอ่า ครับอ่านั่นแหละครับก็คือขี่ในบ้านตัวเองแล้วก็ขี่ในอ่าส่วนที่เขาเป็นสนามแข่งที่มันไม่ใช่ส่วนรวมนะครับนี่แหละก็คือที่มาของสรรพสามิตที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับพอจดเสีย ภาษีสรรพสามิตแล้วก็ ก็หลายคนก็ชอบเอามาขี่บนท้องถนนนะครับ ก็ ก็หนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยนะครับเมื่อก่อน อ่า ก็เข้าใจแล้วนะครับว่า อินวอย แล้วก็มาเป็นสรรพสามิตนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ เอาละครับทีนี้เรามาพูดถึงที่ถามกันเข้ามานะครับว่ายกตัวอย่างพี่ครับ รถสพมเนี่ย เข้าด่านแล้วโดนอะไรบ้างอ่านะครับตรงนี้ แล้วก็ถ้าโดน โดนยึดเนี่ยจะยึดได้ไหมอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เป็น step step แล้วกันนะครับ เอา step แรกก่อนแล้วกันนะครับ อย่างเช่นรถสพมเนาะ เวลาเราไปเจอด่านนะครับ มันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับถ้า ถ้าคนที่โชคดีนะครับ เจ้าหน้าที่ ตรวจอ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตรวจดูรถอย่างแรกเขาก็ต้องไปดู หลักๆก็คือป้ายทะเบียนนะครับป้ายทะเบียน ภาษีพรบ แล้วก็พวกกระจกพวกท่อพวกอะไรพวกนี้นะครับแต่อันดับหนึ่งต้อง ยังไงก็ต้องเป็นป้ายทะเบียนก่อนนะครับ ซึ่งถ้า ถ้าเขาไม่ฟิกอะไรมากนะครับคุณก็จะโดนแค่ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ค่าปรับนะครับ ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตาม กฎหมายที่ ประกาศใหม่บังคับใช้นะครับ ปีหกสามเนี่ย จากเดิมเนี่ยปรับ หนึ่งพัน นะครับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยปรับไม่เกิน หนึ่งพัน แต่ตอนนี้เหลือห้าร้อยนะครับ กฎหมายบังคับใช้ยี่สิบห้า เดือนสิงหาปีนี้นะครับหกสาม นะครับก็คือปรับห้าร้อยอันนั้นคือคุณโชคดีแล้วก็อย่างอื่นอีกอย่างเช่นพวกพรบภาษีเนี่ย ส่วนใหญ่จะโดนมันสองร้อย สามร้อยนะครับ ตามตามด่านนะ ที่ผมเคยเจอนะครับแต่บางทีถ้าโดน โดนข้อหาใหญ่ๆไปแล้วนะเขาก็จะรวมรวมเป็นข้อหาเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็ จะเป็น ปรับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนกระจกอะไรพวกนี้ท่ออะไรพวกนี้เขาจะรวม ตรงนั้นไปเลยแต่ส่วนใหญ่ถ้ารถท่อดังเนี่ยเขา เขาจะพูดง่ายๆว่าในด่านเนี่ย เขาจะรวมจะรวมหมดนะครับ ที่ผมเคยเจอมานะครับ ไม่ไม่ค่อยจะแยกยกเว้นด่านในที่ฟิกฟิกหนักหน่อยอะไรเนี่ยเข้มงวดหน่อยอันนั้นก็จะเป็นกระทงกระทงไปเลยนะครับ ก็ถ้าโชคดีคุณก็จะเสียแค่ ค่าปรับไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับอ่า ก็ get แล้วนะครับ ตรงนี้สำหรับคนโชคดี แต่อีกเคสหนึ่งนะครับสำหรับคนโชคร้ายก็คือ เจอด่านที่แบบเข้มงวดสุดๆนะครับ อ่าด่านตำรวจนะครับ ผมจะ อ่ามันจะมีอยู่สองแบบนะครับ อย่างเช่นอำเภอผมนะครับ อำเภอใกล้เคียงเอาละกันเพราะอำเภอผมไม่มี อำเภอใกล้เคียงผมเนี่ย หนึ่งเดือนนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่ ประจำขนส่งนะครับ ไปนั่งโต๊ะด้วย เดือนละครั้งนะครับ ตามด่าน ตามด่านตรวจอ่าตรงนั้นน่ะจะ เปี้ยมากเลย เน้นมากเลย ตรงนั้นนะก็คือ คุณไม่มีโอกาส ได้แบบอารมณ์อร่วยได้เลยนะครับ เป็นกระทงกระทงไปเลย ตรงนั้นก็คือ จะถามหา ถามหาสมมุติเขาไม่รู้นะครับ ว่ารถเราเป็นสพมเนาะเขาก็จะถามหา อ่า คู่มือ คู่มือ คู่มือจดทะเบียนสำนงสำเนาอะไรเงี้ย เพื่อยืนยันรถคุณเป็น รถจดทะเบียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนั้นเข้มงวดหน่อย เราก็ทีนี้เราไม่มีครับ เราไม่มีเพราะว่า รถเราเป็นรถสพม ถึงเราจะพก ถึงเราจะพก เอกสารไปนะครับ ถึงเราจะพกเอกสารไปก็ ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ตรงนั้นนะครับ ทีนี้ก็เกิดปัญหา ถามว่ายึดได้ไหมนะครับ ตรงนี้ ผมตอบได้ตรงๆเลยนะครับ ตามกฎหมายแล้วนะครับ รถสพมเสียภาษีถูกต้องนะครับ จะยึดไม่ได้นะครับ ยึดไม่ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ คำว่ายึดไม่ได้ในที่นี้ก็คือ มันก็จะมีอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะ เขาเป็นตำรวจนะครับเขาก็จะหา หาข้ออ้างอะไรต่างๆ นานา ซึ่งเราแบบ เราก็กลัวๆอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ก็น่าจะเถียงสู้ไม่ได้นะครับ ก็เขาก็สามารถอายัดไว้นะครับ อายัดไว้ได้นะครับ อันนี้ตามกฎหมายอายัดไว้รถที่ต้องสงสัย ก็คืออายัดไว้ที่ ตรวจสอบไว้ที่สถานีตำรวจนะครับ แล้วทีนี้พอตรวจสอบ ที่สถานีตำรวจอ่ะ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาต้องดำเนินการนะครับ ดำเนินการกับสรรพสามิต ยื่นเรื่องไปที่สรรพสามิตนะครับ ส่งรถไปที่สรรพสามิตเพื่อตรวจสอบ ส่งไปส่งมาอย่างเงี้ย ก็ ไม่รวมวันหยุดนะครับ เพื่อตรวจสอบ ถ้าโชคดีคุณก็ได้เจ็ดวัน ถ้าโชคร้าย มันอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับ ว่าจะส่งเรื่องเร็วขนาดไหนนะครับ โชคร้ายที่สุดก็คือไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะครับ ตามกฎหมายคุณต้องตามเรื่องเอาเองนะครับ ถ้า ถ้า รถเราเป็นสพมแท้มีในระบบเนี่ยก็ ไม่มีอะไรนะครับ อ่า แต่มันก็จะมีค่าปรับด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องค่าปรับนะครับสำหรับรถที่เป็นสพมถูกต้องก็จริงนะครับ อ่าเรื่องยึดนี่ผมเคลียร์แล้วนะครับ เรื่องยึดเรื่องอายัด เรื่องเอาไว้ตรวจสอบอะไรเงี้ย ตรงนี้อยู่ที่เจ้าหน้าที่แล้วกัน คือถึงเราจะแข็งเรื่องกฎหมายยังไงเขาก็ต้องหาเรื่องยึดหรืออายัดจนได้นะครับอ่ะข้ามตรงนี้ไป เราจะมาพูดถึง แล้ว ถ้าตรวจแล้วยังไงต่อนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างสพมแท้นะครับ ค่าปรับ กฎหมาย กฎหมายค่าปรับนะครับ ออกเมื่อหนึ่งมกราคมหกหนึ่งนะครับตรงนี้ รถที่ไม่จดทะเบียนนะครับ รถที่ยังไม่ได้จดทะเบียนกับกรมขนส่งเนี่ยแล้วมาใช้บน ถนนสาธารณะถนนหลวงเนี่ย จะมีค่าปรับนะครับ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับตรงนี้ อ่า อันนี้รวมถึงรถพวกรถป้ายแดงรถอะไรที่ใช้เกินเวลาด้วยนะครับเป็นเคสเดียวกันนะครับรถที่ยังไม่มีในระบบเนี่ย ในระบบขนส่งนะครับ จะเจอค่าปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนั่นแหละ อ่า เอาละครับเก็ตกันหรือยังนะครับ ตรงนี้ ผมถึงบอกว่ารถสพมเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับเขาจะ ซื้อมาเพื่อเป็นรถซ้อมรถใช้ในสนามแข่ง หรือว่า เป็นรถพวก วิบากรถอะไรพวกนี้นะครับ วิ่งในป่าวิ่งอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบนั้นไปวิ่งในพื้นที่ส่วนตัววิ่งในไร่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ สนามแข่งก็ไม่ใช่เป็นสาธารณะเนาะ ก็เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเหมือนกันนะครับ มันถึงเหมาะกับ มันถึงเหมาะกับ เขาเรียกว่า ส่วนบุคคลนั่นแหละครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ แต่ถามว่ายึดได้ไหมผมบอกอีกครั้งนะครับว่ายึดไม่ได้นะครับ แต่ใช้คำว่าอายัดตรงนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมีมีสิทธิ์ มีสิทธิ์เต็มที่นะครับ แต่โดยส่วนตัวนะครับผมได้คุยกับเจ้าหน้าที่สพมนะครับเคยคุยกันครั้งหนึ่ง เขาก็บอกประมาณนี้แหละครับก็จะโดนแค่ข้อหาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แต่ถ้าถามหาเอกสารเนี่ยก็ยาวหน่อยนะครับ ถามถามหาเอกสารเนี่ย ถึงเรายื่นตรงนั้นได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่ไม่สามารถจะเช็คได้ตรงนั้นหรอกครับยังไงรถคุณก็ต้องไปที่โรงพักนะครับ ตรงนี้ที่ผมมาบอกก็นี่แหละถ้าใครรับได้หรือ ซื้อมาใช้ให้ ให้ถูกทางมันก็โอเคนะครับเรื่องรถสพม ส่วนเรื่องเรื่องจะเช็คเอกสารสพมแท้หรือไม่แท้มีในระบบหรือไม่ เดี๋ยวผมขอทำเป็นคลิปหน้านะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับผมก็จะทำเป็น รถพวก อินวอยซ์ เนี่ย อินวอยซ์ เฉยๆที่ยังไม่เสียภาษีสรรพสามิตเนี่ย ถ้าโดนจับแล้วจะโดนยังไงนะครับโดนอะไรบ้างปรับเท่าไหร่รถ ทะเบียนไม่ตรงทะเบียนสวม รถโอนนอกตรงนี้ติดตามได้นะครับวันนี้ ที่มาทำก็แค่เห็นเพื่อนๆน้องๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมก็เคลียร์เคลียร์ไปเลยนะครับ กับคลิปรถสพมเนี่ย ยังไงก็ไปทำการบ้านกันนะครับเพราะว่ารถสพมเนี่ยผมเข้าใจทุกคนนะครับว่ารถมันถูกนะครับถ้ารถรุ่นเดียวกันปีเดียวกันแต่ถ้าเป็นทะเบียนเนี่ย เป็นทะเบียนเนี่ยมันก็แพงกว่ากันเยอะเยอะเยอะมากเลยนะครับเกือบ จะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ ราคาที่ห่างกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็เล่นมาผมบอกเลยนะครับว่าที่ผมเล่นมา ผมก็ขี่แบบระแวงระแวงนะครับสายตาต้องกว้างไกลเป็นหนึ่งกิโล หรือไม่ก็ ยกเว้นเส้นทางอันตราย ประมาณนี้นะครับพูดง่ายๆคือผม อยู่บ้านนอกผมก็ขี่ในป่าในเขาอะไรเงี้ยผมก็ไม่ซีเรียสอะไร นะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในเมืองในอะไรเนี่ยก็ ต้องระวังหน่อยนะครับถ้าจะเอามาขี่บนท้องถนนหลวง อีกอย่างนะครับเวลาไปล้มไปชนคนอื่นมานี่บอกเลยว่าผิดเต็มๆนะครับแล้วก็ อาจจะโดนทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับเพราะว่า รถไม่ได้จดทะเบียน แต่ถึงแม้อาจจะ ทำพรบได้ แต่ นะครับก็นั่นแหละ ก็นี่แหละ โอเค ผมก็ ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่า ไม่รู้จะเล่าตรงไหนต่อนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็คิดไม่ออกละ ถ้าถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับว่ายังไง เอาละคลิปนี้ผมขอลาไปกับเท่านี้แล้วกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปดีๆจากบ้านนอกไบเกอร์สวัสดีครับ